สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ เดี๋ยวมานาก็ เดี๋ยวมาดู ใส่มองครับผม ปลาเดี๋ยวทิ้ง ว่าปลาเน่า เนี่ย โยนให้นกนี่นะครับนี่ ตัวไหนตายนี่ มีแต่เงือบ มีแต่ตายนี่ <laughs> โอ้ ปลาตายเยอะกว่าได้ครับผม <laughs> ปลาขะแยง ยอดเลยครับ นั่งยาง นั่งไม่ได้แล้วแบบนี้ คว่ำ ปลดทิ้ง ปลดทิ้งครับ บรรยากาศดีครับผม หลังฝนตก วันนี้จะตกอีกไหมเนี่ย นี่คือก็จอดไว้ก่อนครับผม ไปดูเย็นนี้จะมาใส่ไหมเนี่ย ดูสถานการณ์ครับ ตกดีครับตรงนี้ ត្រីក៏សំណំ ទឹកទៅត្រូវរួចត្រី บนครับ มีแต่ปลาตาย ถูกน้ำปุ๊บตายทันทีครับผม คุณภาพน้ำไม่ค่อยดี ទឹកអាចម៍ជ្រូកណ ធ្វើយ៉ាងណា พี่น้อง ชมผลงานเพิ่นครับ ยอดเลยครับ น้ำห่วงยางเนี่ย
ตามติด
ฮะ ผลงานเพิ่นครับผม สนมเลย คืออยู่เด้ ตระกระจก
นี่ก็เตราตัวนี้ เตราละลอย
มาเลยพี่น้อง อยู่ ผ่านอยู่ โอ้ เน่า เน่าทิ้ง รถทิ้งเยอะกว่าได้อีก แม่นนะ อ่ะ น้อง มานี่ครับผม